ค่ะ ป้าชื่อป้าทองค่ะ ชื่อทองมักน้อยนะคะ ป้าป่วยหลายโรคค่ะ เป็นโรคเยอะเลยค่ะ โรคที่ร้ายๆก็เป็นนะคะ แล้วป้าก็ไปเจออาจารย์ ก็เข้าคอร์สของอาจารย์อยู่หลายครั้ง แล้วก็มาเจอ UzestA ทีหลังก็กินแล้วรู้สึกว่า เอ๊ะทำไมเราเคยง่วงนอน ป้าเคยง่วงนอนตอน สี่โมงเช้า แต่ว่าเอ๊ะทำไมพักนี้เราสดชื่นขึ้น คือไม่ง่วงนอน แล้วก็รู้สึกว่าทั้งวันเราไม่นอนก็ได้ เพราะหลานที่อยู่ด้วยคือบุญช่วยนะเขาบอกเอ๊ะอาพักนี้ทำไมไม่บ่นว่าเหนื่อยไม่เพลีย เพราะสมัยก่อนเขามาหาป้าเนี่ย ตอนนั้นเขายังไม่ได้มาอยู่ด้วย แต่เขามาหาป้าเนี่ยเขาจะบอกว่า มาทีไร อาก็นอนทุกที แต่ทำไมพักนี้ อาไม่เห็นบ่นว่าเมื่อยอยากนอนเหนื่อย อันนี้ก็คือมาแล้วมันนึกดูอ๋อเรากิน UzestA มันสดชื่นขึ้นค่ะ การง่วงนอนการเหนื่อยมันก็หายไป ป้ากินมาช่วงระยะหนึ่งแล้วค่ะ แล้วก็ลุงคือสามีป้าก็กินมาแล้ว แล้วเขากินได้ผลเร็วมากเลย เพราะว่าเขาไปเข้าคอร์ส เข้าคอร์สเนี่ยเขากินยาถ่ายของอาจารย์เจ็ดแก้วอ่ะอย่างเต็มที่เลย แล้ววันหนึ่งเขาถ่ายเยอะ เขาก็เลยกินได้ผล เพราะอาจารย์บอกว่าถ้ากิน UzestA เนี่ยต้องเข้าคอร์สก่อน คอร์สถ่ายนะคะ ลุงก็กลับไปประเทศฮ่องกงแล้ว แล้วตอนที่เขากินได้ประมาณ สามสี่ วันเนี่ยเขาบอกเอ๊ะทำไมฉันขับรถทำไมพักนี้มันไม่เหนื่อยเนอะ มันก็ขับขับระยะพอกันแต่ว่าไม่เหนื่อยบอกเอาก็เธอกิน UzestA แล้วไง ลุงเขาไม่เชื่ออะไรง่าย ลุงเป็นคนคนจีนแล้วจะไม่เชื่ออะไร อย่างพวกอาหารเสริมเนี่ยเขาจะไม่เชื่อเลย แต่ว่าทำไมครั้งนี้เขาบอกว่า เอ๊ะพักนี้ทำไมเขาขับรถไม่เหนื่อย ก็นี่ก็แสดงว่าเขาไม่ชมอะไรง่ายๆหรอกค่ะ แล้วป้าก็บอกเธอก็กิน UzestA ไง เธอถึงได้สดชื่นอย่างนี้ขับรถไม่เหนื่อยเขาอ๋อแล้วเขาก็เลยให้ป้ากินตลอดมาค่ะ ลุงเขากินไม่กี่วันเขารู้เลย เพราะว่าการเข้าคอร์สของอาจารย์เจ็ดแก้วเนี่ยเขาเต็มที่ แต่ป้าไม่เต็มที่ก็เลยมาช้าหน่อย แต่ก็ไม่รู้ตัวว่าเอ๊ะตัวเองทำไมมันไม่เหนื่อยไม่บ่น หลานบอกว่าเอ๊ะอาทำไมพักนี้ไม่บ่นว่าเหนื่อยว่าง่วง อ๋ออากิน UzestA ถึงได้รู้ตัวว่าอ๋อเรากิน UzestA เข้าไปถึงไม่ง่วง ป้ามีความรู้สึกว่าถ้าเกิดเราเอาเงินไปไว้ไปหาหมอ ป้าเลือกกิน UzestA ดีกว่าถึงมันแพงแต่ว่า ชีวิตของเรามันมันแพงกว่านะคะ ร่างกายเราแพงกว่า เพราะป้าใช้เงินกับโรคไปเยอะที่ยังไม่เจอ UzestA แล้วก็ยังไม่เจออาจารย์จิตแก้วนะใช้เงินเป็นล้านค่ะสำหรับ รักษาตัวเอง แต่ว่าพอมาเจอแล้วเราคิดว่าเราซื้อ UzestA นะแค่เจ็ดหมื่นกว่า แต่เราได้สุขภาพแล้วก็เข้าคอร์สอาจารย์เนี่ยได้สุขภาพคืนมาเราไม่ต้องไปหาหมอไม่ต้องเจ็บตัว แล้วก็ไม่ต้องเสียเงินใช่ไหมมันจะดีฝ่าใช่ไหมอ่าร่างกายของเราชีวิตของเราเนี่ยแพงนะคะ ถ้าเกิดเรามีโอกาส ได้เจออาจารย์เกศแก้วก็ขอให้ไปเข้าคอร์สเถอะค่ะ แล้วก็ UzestA เนี่ยถึงใช่มันแพง แต่ว่าเราคิดว่าเราแก่ลงทุกวันเนี่ย ถ้าเราได้รักษาสุขภาพตั้งแต่วัยรุ่น มันจะดีฝ่าตั้งแต่เรายังไม่ป่วย แต่ถ้ารอให้ป่วยแล้วมันทั้งใช้เงินเยอะ แล้วก็ทรมานตัวเอง เสียเวลาพักผ่อนด้วยที่เราจะเอาเวลาของเราไปหาเงินใช่ไหม แล้วก็มาซื้อ UzestA กิน แต่เราเอาเวลาของเราเนี่ยไปพักผ่อน คือเขาเรียกพักฟื้น มันก็ไม่เหมาะสมไม่ดีแล้วค่ะสู้เราตอนนี้เราไม่เป็นไรนะ รีบๆกิน UzestA ค่ะ UzestA สุดยอดค่ะสำหรับป้าทอง ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ